จิ้งจอกเฒ่า สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงง่าย จิ้งจอกเฒ่า หลังหลุด หนึ่งพันสองร้อย จุดแล้วเด้ง ยืนปิดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามจุดเจ็ดสอง จุด ทรงแบบนี้ ดัชนีตลาดพร้อมลงมากกว่าเลื้อยขึ้น สำหรับรายย่อย คงก้มหน้าซื้อพร้อมแบกรับหุ้นแทน ต่างชาติที่ขนหุ้นออกมาขายไม่หยุด โดย สอง เดือนแรกปีนี้ ขายมากกว่า หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านบาท ไม่ได้สนใจหุ้นต่ำกว่ามูลค่าแท้จริง ใครจะมาเป็นเจ้าภาพโน้มน้าวต่างชาติให้กลับมาลงทุนในหุ้นไทย ตอนนี้ไม่เห็นแม้แต่เงาของเจ้าภาพ ลงโทษ เอช เอ เอ็น เอ นักลงทุน ลงโทษหุ้น เอช เอ เอ็น เอ ด้วยการขายทิ้งออกมาจำนวนมาก ผิดหวังงบปี หกสิบเจ็ด ในหลาย หลายตัวเลขทางการเงิน แม้จะจ่ายเงินปันผลหุ้นละ ห้าสิบ สตางค์ เพื่อปลอบบอก ปลอบใจผู้ถือหุ้น ปีนี้ผู้บริหารฮอนะคงต้องกอบกู้สถานการณ์ให้ดีกว่าปีที่ผ่านมา จิ้งจอกเฒ่า ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สั่งลาพฤกษาโฮลดิ้งลาแล้ว หุ้น พี เอส เอช หรือพฤกษาโฮลดิ้ง นักลงทุนเทขายหุ้นก่อนงบปี หกสิบเจ็ด และไตรมาส สี่ ปี หกสิบเจ็ด จะประกาศออกมา ส่งผลให้ศุกร์ที่แล้ว ราคาหุ้น พี เอส เอช ปิดยืนที่ สี่บาท แปดสิบ สตางค์ ลดลง แปดสิบ สตางค์ คิดเป็น สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ชีวิตต้องสู้ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม